สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับทางบ้านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องนะครับ ของผมเองนะครับ เอ่อก็ห่างหายนะครับ ไปกันนานเลยพร้อมๆพายุเลยนะครับ <laughs> ก็กลับมานะครับวันนี้ก็ติดภารกิจหลายอย่างเหมือนกันนะครับ พอมีเวลานะครับมาตอบคำถามนะครับ นะครับ ของสมาชิกนะครับที่ถามมาว่าพี่ผม เอ่อใช้นะครับ เอ่อลำนะครับลำกล้องของปืนอัดลมนะครับ ความยาวเท่านี้ผมควรที่จะนะครับใช้ความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ ก็ เอ่อผมก็ตอบไปหลายคนเหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าจะมีสมาชิกคนอื่นๆเนาะที่ว่า น่าจะยังนะครับสงสัยหรือว่า นี่คือจากประสบการณ์ของผมเองนะครับ ที่ผมจะมาตอบวันนี้นะครับ เพราะว่าก่อนที่ผมจะมีนะครับ บอกตรงๆนะครับ ก่อนที่จะมีตัวมี นะครับ ทะเบียนผมก็ ใช้นะครับลำนะครับ ทองเหลืองหรือว่าลำเหล็กไต้หวันอะไรก็ก็ใช้มาพอสมควรนะครับ ก่อนที่จะ ก้าวนะครับ ผ่านมาใช้นะครับของ นอกของมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเนาะก็ต้องบอกตรงๆเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้กันว่ามัน <laughs> ปืนตามออนไลน์มันจะผิดกฎหมายนะครับหรือว่ามันก็เห็นเขาเล่นทั่วไปเนาะแต่ก็ โอเคถือว่าถือว่าโชคดีไปที่ไม่ได้โดนนะครับจับอะไร โอเคนะครับ ก็ โอเค ถือว่าเป็นนะครับประสบการณ์นะครับที่ ผมจะบอกนะครับว่าเฮ้ยลำขนาดนี้ความ ความเร็วเราควรใช้นะครับที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะไม่เหมือนสมาชิกคนนะครับพี่ๆอื่นๆที่เล่นมานานกันนะครับ แต่แต่นี่คือจากประสบการณ์ของผมนะที่ผมลองดูแล้วว่าเออ มันสมควรนะครับที่ประมาณแค่นี้อะไรเงี้ยก็ โอเคนะครับ ก็ ตัวที่ผม นะครับ จะบอกนะครับว่าความเร็วนะครับ ประมาณนี้มันมัน คือไว้สำหรับนะครับ ยิงในระยะที่ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ เอาห้าสิบเมตรนะครับ ที่เหมาะสมเนาะประมาณห้าสิบเมตรแล้วกันนะครับ เพราะว่าสามสิบเมตรก็คงจะคิดว่าใช้ความเร็วเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่า ลำสั้นลำยาวก็สามสิบเมตรยังไงก็โดนนะครับ โดนเป้าเนาะแต่ว่าคือห้าสิบเมตรนี้เราเน้นกลุ่มเนาะ เน้นกลุ่มนะครับ ถามว่าโดนตูดกระป๋องกาแฟไหมถ้าว่าเราปรับความเร็วมากกว่านี้ก็โดนโดนเหมือนกันนะครับผม แต่ผมจะบอกนี่คือว่า กลุ่มนะครับ กลุ่มเหรียญบาทเหรียญห้าอะไรเงี้ยเอาแค่ว่ากลุ่มให้มันแคบที่สุดนะครับ โอเคนะครับโอเค ก็นะครับ มาดูนะครับความยาวลำนะครับ ของตัวแรกก็คือนะครับสิบนิ้วส่วนมากนะครับ บ้านเราก็จะเล่นเป็นคู่นะครับ ก็เลขคู่เนาะสิบนิ้วสิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดนะครับยี่สิบประมาณนี้ส่วนมากนะครับ ส่วนมากก็ใครที่จะเอ่อ modify ไปเล่น เลขคี่ก็ แล้วก็แล้วแต่นะครับ แต่เราผมผมนะครับ ในฐานะเป็นสื่อผมก็ เอาที่คนส่วนใหญ่ก็ใช้กันแล้วกันนะครับ ก็สิบนิ้วนะครับ ส่วนมากก็คือนะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็หกร้อยยี่สิบนะครับ ถึงหกร้อยหกสิบนะครับ หกร้อยยี่สิบถึงหกร้อยหกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ก็ความเร็วประมาณนี้ครับ ห้าสิบเมตรก็เกาะกลุ่มดีนะครับ อ่า สิบสองนิ้วนะครับ หกร้อยหกสิบนะครับ ถึงเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ ก็ยังทำกลุ่มดีนะครับ อ่า โอเค ตัว เอ่อ ลืมบอกไปนะครับ ตัวนี้ผมเทียบจากลูกนะครับ ฝาดำนะครับ ลูก สิบแปดจุดหนึ่งสาม เนาะ ก็ถือว่าตัวนี้เป็นตัวหลักแล้วกันนะครับ เพราะว่าแต่ถ้าเราจะใช้ลูกฝาแดงอะไรเงี้ย มันก็จะความเร็วจะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ผมใช้ลูกฝาดำแล้วกันนะ เป็นตัวที่จะ เอ่อ ข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่ผมเคยเก็บมาไว้นะครับ ว่าต้องควรใช้ประมาณความเร็วเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ สิบสี่ นิ้วก็จะยาวขึ้นมานิดนึงนะครับ อยู่ก็นะครับ ความเร็วนะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ก็จะเกาะกลุ่มดีนะครับ เกาะกลุ่มดี ตัวนี้คือลำที่จะเริ่มเริ่มยาวขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ สิบหก นะครับ สิบหก นิ้วเราใช้อยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ถึง แปดร้อยยี่สิบ ทำได้นะครับ ก็ยังทำได้ สิบหก นิ้วเริ่มเป็นเป็นลำที่แบบอยู่ในระยะของเล้งกลางๆนะครับ ซึ่งเริ่มทำความเร็วได้ได้ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็แม่นเนี่ยนะครับ ถ้าเราเทียบกับพวก ซี แซด ก็ สิบหก นิ้วก็ยังก็ดีอยู่นะครับ ก็ก็ยิงแม่นอยู่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง แปดร้อยยี่สิบ นะครับ เอฟ พี เอส นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็หลังจาก สิบหก ก็เป็น สิบแปด สิบแปด ก็เริ่มเริ่มไม่มีปัญหาแล้วครับ เพราะว่าเราเพิ่มความเร็วได้ เพิ่มลูกได้ น้ำหนักลูกที่หนักขึ้นอะไรเงี้ยก็มันควบคุมได้นะครับ ควบคุมได้ ก็ สิบแปด นี่ผมให้อยู่ที่ประมาณ แปดร้อยยี่สิบ นะครับ ถึง แปดร้อยแปดสิบ นะครับ แต่จะ แต่ แต่ แต่จะดีมากอยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ คือจะ จะแน่นมากนะครับ กลุ่มจะแน่นมากนะครับ โอเคครับ ก็ถ้ามากกว่า สิบแปด ก็นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบสอง หรือลำเต็มที่เขาเรียกก็คือ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ หรือลำนอกก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดหก อะไรประมาณนี้ก็คือความเร็วก็อัดได้เต็มที่นะครับ ยัน เก้าร้อยห้าสิบ นะครับ อย่างของผมนะครับ fx ตัวนี้ เอ่อ สิบเก้าจุดหกห้า นะครับ อ่า สิบเก้าจุดหก ประมาณนี้นะ จุดหก หกห้า หกสาม นี่แหละครับ ก็ลำ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย เอ่อ มิลลิเมตรนะครับ ก็ลองหารดู ก็ผมเคยอัดไปที่ เก้าร้อยสี่สิบ ก็ระยะ เจ็ดสิบ เมตร ก็ยังไม่หลุดเหรียญสิบนะครับ ก็ถือว่ามันก็ทำได้ ไม่ ไม่ใช่ว่าปืน เอ่อ มัน มันก็ มันก็มีส่วนนะครับ ปืนมันก็ดีนะครับ อีกส่วนหนึ่ง แต่ก็เราเทียบของลำนะครับ ใช่ว่าลำทองเหลืองเราไม่ดีนะ มันก็ทำกลุ่มได้ดีนะครับ ทำ ทำ ทำได้ดีเลยทีเดียว แต่คือแค่ว่า เอ่อ มัน ยังไงอ่ะมันมันก็สึกหรอไปเรื่อยอะไรเงี้ยมันดูทรงบางคนเขาคิดว่าอาจจะไม่มาตรฐานแต่ทำถามว่าใช้ได้ไหมก็ ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับไม่ไม่ไม่แพ้นะครับไม่แพ้ของนอกนะครับลำทองเหลืองบ้านเราก็ใช้ดีนะครับก็ ถือว่านะครับเป็นข้อมูลนะครับใครฟังไม่ทันก็ ไป <laughs> รีดูแล้วกันนะครับนี่คือข้อมูลนะครับส่วนตัวนะครับที่ของผมที่ผม ค่อนข้างที่จะเล่นมาสักพักแล้วครับก็เก็บข้อมูลมาไว้นะครับพอดีเออมีสมาชิกถามมาเออผมก็เลยค้นๆนะครับ มา ตอบคำถามนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์นะครับถามว่ามันมัน มันสามารถอัดได้มากกว่านั้นก็ก็ได้นะครับมันก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าว่าบางคนก็สายล่าอะไรเงี้ยมันยิงมันได้อยู่แล้วครับยังไงก็โดนเป้าอยู่แล้วครับ แต่คือผมผมผมมาพูดถึงกลุ่มอะไรเงี้ยแล้วความเหมาะสมนะครับถ้าเรา ใช้ลำสั้น คนที่ใช้ลำสั้นแล้วก็ใช้ถังยาวมันก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมคือสายเป้ ลำสิบนิ้วคุณจะไปใช้ถัง ศูนย์จุดห้า มันก็คงไม่ใช่ครับคือผมกำลังจะบอกว่า ถ้าว่าลำสิบนิ้วคนก็จะใช้ ศูนย์จุดสองสอง ศูนย์จุดสามศูนย์ อะไรประมาณนี้ก็คือเราก็ต้องการ เอ่อให้มันแม่นแล้วก็ประหยัดลมนะครับมากที่สุดก็นะครับความเร็วก็ตามที่ผมแจ้งไปนะครับแต่ถ้าคุณจะอัดนะครับถังเล็กแล้วคุณจะอัดไป แรงๆนะครับลูกมันก็แกว่งอยู่แล้วแล้วก็ความสิ้นเปลืองนะครับ เอาประมาณนี้นะครับก็นะครับ คงจะ หวังว่านะครับเป็นประโยชน์นะครับสำหรับสมาชิกนะครับมือใหม่นะนะครับถ้าจะมีคำถามอะไรนะครับเกี่ยวกับ ตัวลมนะครับเป็นลมนะครับที่เราเล่นอยู่ก็คอมเมนต์นะครับใต้คอมเมนต์ได้ผมถ้าผมรู้ผมก็จะตอบนะครับว่าเอ้ยเรื่องแกนวาล์วบล็อกวาล์วอะไรเงี้ยก็ ผมก็พอผ่านๆมาบ้างครับก็ ถ้ารู้ก็จะตอบคำถามนะครับสมาชิกทันทีนะครับถ้าเห็นคอมเมนต์นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับ นะครับการติดตามนะครับรับชมนะครับคลิป มาเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ